ขอบ่นหน่อยเหอะ โหที่ชาร์จ iPhone เสือป่า ที่ไปเปลี่ยนมาตัวที่สองเนี่ย สรุปว่า มันชาร์จได้3 ครั้งเหมือนเดิม ตะกี้เนี่ยสดๆเลยดังปุ แล้วก็ช็อตแล้วก็พัง ของตรงที่ตรงคือตรงแยกเสือป่าตรงแถว คลองถมนะ ที่ติดตัวไอ้ Original Accessory เนี่ย ซื้อมา200เนี่ยบอกว่า ห่วยมาก มันเหมือนแบบว่ามันวางโปรแกรมพังเลยนะ เหมือนกับข้างในเนี่ยเป็นอะไหล่แบบว่าคุณภาพต่ำอ่ะ แล้วประมาณว่าถ้าเกิดใช้เนี่ยชาร์จเต็มๆเนี่ยประมาณสัก3 รอบมันก็ overload แล้วมันก็ฟิวส์ขาด แต่ยังไม่ได้แกะดูนะ เดี๋ยวว่าจะรื้อแล้วเนี่ยคือไม่เอาไปเคลมแล้ว เสียตะกี้เนี่ยตี 5เนี่ย เปลี่ยนมาตัวที่สองเนี่ย ชาร์จได้ประมาณ เต็มชาร์จแบบไฟเต็มๆเลยนะ3 รอบ เวลามันเจ๊งเนี่ยฟิวส์มันขาดมันจะดังปุ๊ มันระเบิดอ่ะดังปุ๊ แล้วแม่งก็พัง โอ้เนี่ยซื้อมา200เมื่อวานไปเดินที่ซีคอนบางแค เจออันนี้อะไรที่เป็นของยี่ห้อเทียบเท่าที่เป็นแบบมีแบรนด์หน่อยขายอยู่ในพวก IT City อ่ะ กับพวก Banana IT อ่ะของที่มีแบรนด์หน่อยจำแบรนด์ไม่ได้นะแต่ว่าดูดีอ่ะขายขึ้นห้างอ่ะ ที่เป็นของเทียบเท่าของแท้ ขายอันละ190ถูกกว่าไอ้ของปลอมนี่ บอกโอ้รู้งี้นะไปซื้อไอ้190อันนั้นดีกว่ามีประกันด้วยเขารับประกันด้วยเพราะว่ามันเป็นของที่ขึ้นห้างแล้วมีมาตรฐานมอก.อ่ะ ประกัน1 ปีน่ะ190 บาทเองอันนี้ไปซื้อของเลียนแบบเนี่ย200แถมใช้สามครั้งพังอันละ3 ครั้งพังไปเปลี่ยน ได้มาอีกตัวหนึ่งใช้อีก3 ครั้งพังอีกแล้วเนี่ย โอ้โห200 บาทคุณโดนหลอกแล้วเนี่ย สิ่งจริงๆเลย ถ้าใครจะซื้อตัวไอ้เต้าแปลง USB charge ของตัว iPhone เนี่ยแนะนำให้ไปเข้าซื้อที่พวก IT City กับ Banana IT ดีกว่า มันจะถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยเดินดีๆหน่อยเดินดูหน่อยมันจะมีของที่เป็นยี่ห้อเทียบเท่าขายพวกอุปกรณ์ที่เป็นเคสหรือ ตัวไอ้พวกไอ้ ตัวชาร์จแบตอะ ชาร์จแบตสำรองอะแล้วก็มีพวกไอ้ตัวเนี่ยตัวมันจะมีตัวเต้าอยู่เนี่ยด้วยเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ของยี่ห้อ iPhone นะไม่ใช่ของ Mac นะ เป็นของที่เขาทำยี่ห้อเทียบเท่าอ่ะ ทรงเดียวกันแต่ว่าตีตาอีกยี่ห้อหนึ่งอันนั้นมีมาตรฐานกว่านี้เยอะเลยอันนี้มันของเสือป่านี่เหลือถ้วยมาก เนี่ย ที่มันจะมีพวกขายพวกอุปกรณ์ตัวชาร์จเนี่ยมันจะมีห้อยๆอยู่มันจะมีตัวนี้เลยเนี่ยเมื่อวานไปดูมาเนี่ยของ Banana IT อ่ะ109แล้วจะมีเขียนวอยแปะราคาชัดเจนเลย190 บาท หน้าตาสีขาวอย่างนี้เลย แต่ว่ามันจะตีสกรีนไม่ได้เป็นตี มันจะตีสกรีนเป็นของยี่ห้ออื่น เป็นของเทียบเท่า แต่ว่ามีมาตรฐานมอกที่เป็นของแท้นะ ดีกว่าของฮ่องกงของจีนที่เอามาเนี่ย แล้วมันห่วยอ่ะ ตัวแรก3ครั้งพัง ตัวที่2อีก3ครั้งพังเหมือนเดิม แล้วมันเวลามันช็อตมันระเบิดดังปุกเนี่ย แล้วมันคือตัวมันพังเนี่ย ไม่กลัวเนี่ย แต่ว่า iPhone เนี่ย มันจะพังหรือเปล่า มันช็อตเปล่าไอ้ที่ iPhone 5 มันระเบิด เพราะมันใช้พวกเตาอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย พอชาร์จชาร์จชาร์จแล้วมันทำให้แบตข้างในมันมีปัญหา แล้วมันช็อต แล้วมันร้อน แล้วมันระเบิดเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นนี้หรือเปล่างง แต่ที่แน่ๆเนี่ย เจอแล้วเนี่ย 2ตัวแล้วเนี่ยที่เป็น โอ้ย ต่อไปนี้ไม่ใช้แล้วไอ้ของไม่มีมาตรฐานนี้อันตรายมาก ถึงแม้ราคามันจะถูกหรือว่ามันจะ ยั่วยุเรายังไงเราไม่ work แล้ว ไม่ work แล้วไหนฮะซื้อจากเสือป่าเนี่ยของถมเนี่ย ไม่ work เลยบ่นหน่อยมั้งห่วยจริงๆ ถ้าใครคิดจะซื้อนี่แนะนำอย่าใช้เลยเพราะว่า ของเราแพงๆไปใช้ของถูกอย่างเงี้ยแล้วแม่งเวลามันพังเนี่ยมันพังทั้งคู่เนี่ยเสร็จเลยเนี่ยถ้าเกิดเคลมไม่ได้นี่จบเลยนะเป็นไหม้ไปเคลมไม่ได้จบเลย ไม่ใช่นี่เด็กวันนั้นบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ยซองพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย ชาร์จเต็มๆประมาณ3ครั้งพังไปอีกแล้วครับช็อตดังปุแล้วมันก็พัง เหมือนฟิวส์ข้างในหรือตัว R หรือตัวอะไรที่มันระเบิดข้างในเนี่ย ดังปุแล้วก็พังไปเลย แค่นี้อันนี้ก็บ่นแค่นี้